เตรียมเปิดโปงการตายปริศนาสุดหลอน หนึ่งความจริงที่ยังรอการเปิดเผย เมื่อความสำเร็จที่เธอได้รับกลับทำให้อีกคนต้องตาย ภาพยนตร์เขย่าขวัญหลอนแรงเขย่าวงการผู้สื่อข่าว ทุบสถิติเปิดตัวอันดับหนึ่ง Box Office เกาหลี TheAnchor เจาะข่าวผี
스타트.
เซราผู้ประกาศข่าวหญิงที่ต้องเร่งทำผลงานในช่วงขาลง วันหนึ่ง เธอได้เบาะแสจากหญิงสาวปริศนาที่กำลังจะถูกฆาตกรรม แต่แทนที่เธอจะรีบช่วยเหลือ เซรากลับเลือกที่จะเล่าข่าวนี้ขึ้นมาเป็นไฮไลท์ และปล่อยให้หญิงสาวปริศนากลายเป็นศพพร้อมกับลูกสาว การเล่าข่าวในครั้งนี้ทำให้รายการของเธอกลับมามีเรตติ้งพุ่งกระฉูด เซรากลับมาเป็นตัวแม่ของสถานีอีกครั้ง แต่ไม่นาน เธอกลับเห็นภาพหลอนบ่อยครั้ง จนทำให้รายการข่าวของเธอผิดพลาดออกอากาศไปทั่วประเทศ เซราได้แต่หาทางที่จะทำให้ชื่อเสียงของเธอกลับมาอีกครั้ง โดยที่เธอไม่รู้เลยว่า ความน่ากลัวบางอย่างกำลังตามหลอกหลอน และหวังทำลายเธอถึงชีวิต
만약 박사님 치료 때문에 증상이 심각해진 거라면요? 전통적으로 모성 본능이 강한 여성의 비율이 높다는 게 놀랍습니다.
TheAnchor ถือเป็นการรวมสุดยอดนักแสดงระดับฝีมือ มาร่วมถ่ายทอดความเขย่าขวัญตามหาความจริง ไม่ว่าจะเป็น ชอนอูฮี นักแสดงหญิงมากฝีมือจากซอนนี่และ The Wailing ร่วมด้วยชินฮาคยุน นักแสดงเจ้าของรางวัลแพ็กซัง สาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมจาก Beyond Evil และอีฮเยยอง นักแสดงหญิงฝีมือตัวแม่ การันตีผลงานการแสดงมากกว่า สี่ ทศวรรษจาก Boys Over Flowers Lawless Lawyer และ Kill Heal
엄마 생각에는 이거 너한테 기회야.
เมื่อเรตติ้งต้องแลกด้วยความตาย เมื่อชื่อเสียงถูกเดิมพันด้วยแรงอาฆาต เตรียมพบกับผลงานภาพยนตร์เขย่าขวัญ หลอนสะเทือนจรรยาบรรณสื่อแห่งปี TheAnchor เจาะข่าวผี สิบหก มิถุนายนนี้ในโรงภาพยนตร์